จากเมื่อก่อนที่แบบอ่ารอบตัวอย่างนี้ใช่ป่ะก็จะตึงพอดีอ่ะพอดีเลยอ่ะพอนั่งแล้วมันก็จะแบบแน่นๆพุงเดี๋ยวนี้ก็เออเริ่มหายใจคล่องขึ้นใช่แล้วบางทีตอนกลางคืนอ่ะตอนเย็นตอนอาบน้ำอ่ะเหมือนจะมีอาการท้องอืดตลอดทั้งๆที่กินก็ไม่ได้เยอะก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราแพ้แป้งกินแป้งเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะท้องอืดตลอดแต่พอเริ่มเข้าโปรแกรมไม่นานอาการท้องอืดตอนกลางคืนอ่ะท้องแข็งเลยนะเหมือนคนท้องอ่ะ
อืม อืม อะฮะ อือฮึ
อืมก็จะดีขึ้น
อืม
ไม่มีอาการหายใจแน่นก่อนหน้านี้อ่ะเคยปลายนิ้วชาทั้งซ้ายและขวาเลยปลายนิ้วก้อยปลายนิ้วพอจับแล้วอ่ะจะเจ็บ
อะฮะ อะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ้วนขึ้นแล้วก็เลยคิดอย่างนั้นค่ะ
อะฮะ
พอเมื่อก่อนเนี่ยไปหาหมอก็ไม่หายก็กินยาตามหมอก็ไม่หายพอทำโปรแกรมนี้ตอนเนี้ยปลายนิ้วไม่เจ็บแล้วค่ะจิ้มจิ้มที่ปลายนิ้วก้อยอ่ะ
อืม อืม โอ้ อะฮะ
ค่ะ ก็จะรู้จิบแป๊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 บอย่างนั้นนะคะตอนเนี้ยไม่เป็นแล้วค่ะ
อืม โอ้โฮดีขึ้น
ก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นจากที่แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้แล้วเราก็เออจะมีเส้นเลือดขอดด้วยเราก็กลัวแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเส้นเลือดขอดรู้สึกบางๆลง
อือฮึ อา โอ้โฮ ดีมากเลยอือฮึ
เพราะว่าเออตอนนี้เหมือนกับเส้นเลือดมันไม่ปูดขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนมันปูดขึ้นมาเส้นหนึ่ง
พอลงคอร์สเนี่ย นอกจากเรื่องหุ่นแล้ว สุขภาพพี่ดาก็ดีขึ้น มีปลายนิ้วหายเจ็บ แล้วก็เส้นเลือดขอดดีขึ้น
ใช่
ก็ เอ่อ ท้องอืด อาการท้องอืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท้องอืดดีขึ้น
โอ้โฮ ดีมากเลย นี่ ยี่สิบเอ็ด วันเองนะพี่ดา
นี่คือกางเกงเอวสามสิบสองนะคะแต่จริงๆตัวเองเอวสามสิบสี่
อะฮะ อะฮะ
ใช่
อือเนี่ยตอนแรก
แต่นี่ก็ยัง
ตอนแรกฉีกแบบเนี้ย ฉีกมัน
หูดึงไม่ได้เลยนะตอนนั้นน่ะค่ะ
มัน <unintelligible> ใช่ ตอนแรกอะ
ตอนนั้นดึงดึงเข้าไม่ได้เลย
ตรงเนี้ยมันต้องลดลง เพราะว่ามันดึงขึ้นมาได้อีกเห็นไหมคะ พอมันดึงขึ้นมาได้แล้วไอ้
ใช่เนื้อมันยุบลง
แคบลงอีกเห็นไหมเออ
ใช่ ค่ะทางสองชั้นดีขึ้น
คางสองชั้นตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ดาดูความลึกของคอนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกคอลึกมากนะ
คือตอนตอนกลางคืนอ่ะจะอืดกว่านี้อีกนะแบบว่าหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
อะฮะ อือฮึอืม
ถึงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะต้องหาทางแล้วอ่ะ
ต้นขารอบนี้เหลือแค่นี้เอง
ค่ะ
แต่ต้นขาตอนแรกเยอะมาก นูนออกมาเลย
ใช่
เนี่ยนูนเลย
ใส่ไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เออ โอ้โฮ พอเห็นผลลัพธ์แล้วรู้สึกดีเนาะ
ค่ะดีค่ะต้องทำต่อค่ะ